ครับมาต่อกันอีกหนึ่งปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนอกจากปัญหายาเสพติดเมื่อสักครู่แล้ว อีกหนึ่งปัญหาครับที่เกิดขึ้นและก็พบในประเทศเฮาอยู่บ่อยๆอยู่เป็นประจำนะครับนั่นก็คือในการลักลอบในการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวรวมไปถึงการค้ามนุษย์มื้อนี้ครับทางจังหวัดนครพนมก็ได้ปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ตรวจสอบการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวขับเคลื่อนนโยบายนะครับการป้องกันแก้ไขปัญหาการลักลอบเฮ็ดงานของคนต่างด้าวนะครับการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานครับ นายวันชัยจันทร์พรผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีมอบนโยบายและปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบและการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวจังหวัดนครพนมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับทราบนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมกันทั่วประเทศผ่านการถ่ายทอดสดสื่อออนไลน์ Facebook Live กรมการจัดหางานและดำเนินการตามนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตามแนวทางการปฏิบัติงานด้านการตรวจสอบจับกุมและดำเนินคดีนายจ้างนะครับสถานประกอบการและคนต่างชาติที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการบริหารจัดการนะครับการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวการปราบปรามการลักลอบนะครับเข้าประเทศตามช่องทางธรรมชาติและเหตุงานผิดกฎหมายในการแก้ไขปัญหานะครับการขาดแคลนแรงงานให้นายจ้างสถานประกอบการมีกำลังแรงงานในการขับเคลื่อนกิจการ ให้สามารถดำเนินกิจการได้อย่างต่อเนื่องอย่างถูกต้องตามกฎหมายพร้อมกับป้องกันแก้ไขปัญหาการลักลอบเฮ็ดงานของคนต่างด้าวการค้ามนุษย์การบังคับใช้แรงงานโดยมีหน่วยสังกัดกระทรวงแรงงานและหน่วยงานทางความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดนครพนมร่วมบูรณร่วมบูรณาการความร่วมมือกันขับเคลื่อนนโยบายอย่างพร้อมเพรียงณศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครพนมตำบลหนองแสงอำเภอเมืองนครพนมครับ จากนั้นครับได้ร่วมกันออกตรวจสอบการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวณพื้นที่ก่อสร้างตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองนครพนมโรงสีเข่าและกระสวนย่างคุณวินยูนะครับตำบลตะท่านอำเภอท่าอุเทนจากการตรวจสอบนะครับกับพบว่านายจ้างได้มีการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวถูกต้องเอกสารครบถ้วนทางเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมในส่วนของวิธีการตรวจสอบเอกสารสิทธิประโยชน์ที่แรงงานควรที่จะได้รับวิธีการปฏิบัติตัวในระหว่างการเฮ็ดงานซึ่งตามพระราชกำหนดการบริหารจัดการการเฮ็ดงานของคนต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับคนต่างด้าวที่เฮ็ดงานโดยบ่มีใบอนุญาตเฮ็ดงานหรือเฮ็ดงานนอกเหนือจากสิทธิที่ได้ มีโทษปรับนะครับตั้งแต่ ห้าพัน จนฮอด ห้าหมื่น บาทและถูกส่งกลับประเทศต้นทางรวมถึงนะครับบ่สามารถขอรับใบอนุญาตเฮ็ดงานจนกว่าจะพ้นโทษมาแล้วเป็นระยะเวลาสองปี และนายจ้างนะครับสถานประกอบการที่รับคนต่างด้าวที่บ่มีใบอนุญาตเฮ็ดงานเข้าเฮ็ดงาน หรือให้คนต่างด้าวนะครับเฮ็ดงานนอกเหนือจากสิทธิ์มีโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น จนฮอด หนึ่งแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนนะครับหากกระเหตุผิดหากเหตุผิดซ้ำซ้อนนะครับต้องระวังอ่าขออภัยครับ หากกระทำผิดนะครับซ้ำต้องระวังโทษจำคุกบ่เกินหนึ่งปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น จนฮอด สองแสน บาท ต่อคนต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคน และห้ามจ้างคนต่างด้าวเฮ็ดงานเป็นเวลา สาม ปีครับ
ค่ะก็มาทำงานแบบถูกกฎหมายนะคะ จะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหากเกิดอีหยังขึ้นมันก็จะมีสิทธิสวัสดิการต่างๆที่จะคุ้มครองนั่นเองนะคะ